ครับเดี๋ยวลองตีตรงนี้นะครับ เป็นหมายคลองนะครับหญ้าขึ้นเต็มเลยครับ มีช่องตีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองตีดู ใช้เป็น New ศรพิษนะ ศรพิษสีแดงนะครับ ขาดแล้วครับ อยู่ไหม อยู่หรือเปล่า อยู่นะครับ เศษหญ้ามันเยอะนะครับผม หญ้าข้างล่างมันเยอะนะครับ จะลองใหม่นะครับ อืมโดน ย้ำไปย้ำมาจนโดนนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับผม ช่อนหมายคลองครับ ทะลุปากบนเลยครับ ตัวไม่ค่อยโตนะครับ ตัวเล็กๆเองครับ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เป็นหมายนะ หมายของธรรมชาตินะครับ มีหญ้าขึ้นเต็มเลย มีช่องตีตรงนี้นะครับ ลองตีดู ครับ New ศรพิษนะครับสะกิดเป็นตายนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมปลดปล่อยนะครับ ตัวเล็ก ตัวแรกเลยนะครับ ไปคืนที่เดิม ไป นิวศรพิษนะครับ ฝากไว้ด้วย จากค่ายจำใบนะเป็นหนึ่งนะครับ สุดยอดมากครับผม ครับ เดี๋ยวคลองหลอด ข้างนานะร่องเล็กๆนิวศรพิษนะครับ
เฮ้ยกัดแล้ว โดนใหญ่ด้วย โอ้ยอะไรวะ
ไม้เดียว กัดส่งสายแล้ววิ่งเลยครับ
ตายแล้ว
ร่องเล็กๆเองนะครับ นี่ครับร่องข้างนา โอ้ทะลุปากบนนะ
ไม่ได้นะหมายเนี้ย
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับ นิวกบยางศรพิษนะครับ สีแดง ครับผมกับปลาช่อนร่องนะครับร่องข้างนานะครับ ใส่อ้วนๆนะครับ ทะลุปากบนนะครับ ตีใบไม้เดียวครับเมื่อกี้ครับ สภาพไม้ เป็นร่อง ร่องนิดเดียวครับ กว้างประมาณ ไม่ถึงสองเมตรนะครับ ครับ นานๆนาดมตีฝั่งนู้นนะ หมายรับครับ ครับผม อยู่ศรพิษสกิดเป็นตายไม้นับเป็นหนึ่งนะครับอ้าวหลุดเลย ครับฝากไว้ด้วยครับผม อยู่ศรพิษ สุดยอดมากครับ